เจ๊กูหิวข้าวอ่ะทำไงดีอ่ะ
<laughs> กินขี้สิเชฟ
โอ้จี้สกินขี้ เออด่าอย่างงี้ดี โชคดีซาโยนาระคุดาไซ
โอ้พองติดดิ้งเลยกู
โอ้โอ้นี่ อือหือมันอะไรกันเนี่ยทุกอย่างเลยเฮ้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 ยอย่าอย่าอย่าอ่ะอ่ะ วู้ ปุ๊บ
มึงเจอกูแน่ไอ้พินบอล
เออ
โอ้ย ลอยมาไกล
เฮ้ย เออ
เชฟกูมาไกลแล้วเว้ย กูที่มึงคิดและคาดไว้
ครับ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  เฮ้ยเอาไม่โดนกูหรอกไอ้บอลกากากเฮ้ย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 โอ้ เฮ้ยสไลด์ลงไป
โอ้ย
ว้ามันเด้งอะไรเยอะแยะเนี่ย
ดี
วู้ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไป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 
เชฟ เชฟ
เฮ้ย
เชฟ
เอ้ยนี่ไงกูก่อนแล้วกูก่อนแล้ว
เชฟเชฟต้องผ่านนะเว้ยต้องผ่านต้องผ่าน
มาละ
เฮ้ยกูเข้ากูผ่านแล้วไปละ
เฮ้ย นี่นี่
ได้ที่7 8
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จิบะไอ้เอาเอาไอ้กูนึกว่ามีทางต่อ
ไอเชฟไอเชฟไอเชฟ ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยฟูบ
ไป โดดเข้าไป
นี่ไงพลองดีดีดิง
มันมีวิ่งต่อนะเว้ย จับ
<laughs> กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้เอา
เข้าไม่ได้เอา
เฮ้ย สไลด์สไลด์สิว่าเออ เออที่ 10
เฮ้ย 10 20ได้อยู่
เอาแล้วนี่ทำไมมันนิ่งไง เอาไปแล้วเหรอ
หนีเฉียงชานจริง ผ่าน
โอ้ง่ายๆครับ
ที่10
ง่ายง่ายอ่ะอย่างง่ายเลย
11 ที่11จากใน20จากใน30สควอต
ปอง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  เย่ได้21กูขอด่าที่มันไม่ต้องเดินได้ไหม
ไม่อยากเดินขนาดนั้นเชียว
โอ้โห
โอ้ไม่เดินแต่วิ่งไปเลยเว้ย
ไอ้ด่าน ไอ้ด่านเฮียอีกแล้ว มา กูว่าของจริงไอ้น้อง
แล้วกูมาอยู่หลังสุด
กูก็อยู่หลังสุดเลยเนี่ย
ทำไมวะไม่ยุติธรรม
กูนึกถึงทีวีแชมเปี้ยนเลยอ่ะ เออ checkpoint แล้ว
โอ๊ย
checkpoint โอ้โหดูด อือหืออือหือ อือหืออือหือ
โอ้ ล้มล้ม
เออเออโอ้โอ้โอ้
เชฟกูล้ม โอ้
ไม่ล้มเจไม่ล้ม
ไอเชฟกูโดนฟาด เชฟกูล้มไปละไม่ผ่านเชฟ
ไม่ล้มไม่ล้มเจไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม เออเออ
เออเออ
เอา โอ้ยอุ้ยกูไปไวมากกูไปไวมาก เฮ้ยอย่าตกนะเว้ยไอ้เหี้ยเออมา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 
ไปไวไปไว เชฟ เชฟที่หกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเจ วู้เรียบร้อยที่9เจที่10 15 5 6
ที่หกร่วมแล้ว ที่หกร่วมไอเชฟ
ไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย เอามึงเข้าเส้นชัยไปแล้วเหรอ
กูผ่านไปแล้วไอ้
เอาเหรอ เฮ้ยมีหัวจรวดหัวปลาฉลาม
เออ ไม่ เห็นเก่งวะ
<laughs> เออวู
มึง้อะแพ้แล้วเว้ย้
เข้าไปแล ว
ไอหัวเหลือง
เออไอเหลือง
อืม อืม อืมอืม
อุ้ยโอ้โห เออกูเชียร์ให้มึงได้
เอา อืมอืม
เออ
อืม
เฮ้ยได้เปล่า โอ้โห
โอ้ผ่านกันทุกคน
ทุกคนเก่งมากเลยครับ ทุกคนเก่งมากๆขอด่าที่มันไม่ต้องใช้สมองหน่อยสิ
เข้าเส้นชัยทุกคน ใช้สมองทุกด่าน
ไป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  วู้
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 กูโดนตี
เออ
โอ้
เด้งครับเด้ง
โอ้ โอ้
กูเข้าซ้ายกูเข้าซ้าย
กูไม่ผ่านไอ้หมัดเหี้ยนี่ไปด้วยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ง่ายๆครับง่ายๆง่ายๆง่าย
เฮ้ยนี่ไงกูค่อยๆเดินไปเฮ้ยเฮ้ยง่ายง่ายเฮียอะไรล่ะไอ้ลูกโป่งน้ำหมาหมาพอ
ๆง่ายง่าย
ไอ้เฮีย
เจ็บ
โอ้โห
มึงจะต้องผ่านนะเว้ย
เฮ้ยเออ เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าไอ้ ไอ้เชี่ยอยู่ไม่ผ่านสักทีเนี่ย เออกูโดนดูด
กูไปแล้วเชฟ
กูก็ไปแล้วกูก็ไปแล้ว แล้วนี่มันทำยังไงอ่ะอ๋ออ๋อมันเด้ง เฮ้ยเด้ง เฮ้ยเด้ง เฮ้ยดูด ตอนนี้ยังไม่มีใครผ่านเลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเจ้มันอยู่หน้ากูเอง
อ๋อ ใช่ ไปละ
เฮ้ยเออ ปั๊บปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปละไปละกูเซียนมากกูพิ้วมากเชฟ
เฮ้ยมึงอย่าผากกันดี มึงอย่าผากมึงอย่าผากกันดี โอ้ เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหผ่าน
กูไม่ผ่านเจกูไม่ผ่าน
เชฟรีบๆเข้ามา
เดี๋ยวก่อน
เชฟไป
กำลัง
เข้าขวาขวาเชฟขวา
ขวาอะไรซ้ายต่างหาก
รอรอรออ้าวไม่รอ
ฟึบ ฟึบ
เข้าที่เดิมเชฟที่เดิม
เฮ้ยเฮ้ย
มาทำไมตรงนี้
ฟึบ
จับจับเหี้ย
ไอ้เหี้ย แย่กว่าวอ
ไอเชฟเชฟ
ได้กำลังอยู่
ไปที่อื่น เออ
เฮ้ย
ไอเชฟ
ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายละทีม
มึงจับจังหวะดิจับจังหวะฟุตบอลมาดิ
เฮ้ยเอ้ยนี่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 โอ้โห
เออ วิ่งไปวิ่งไป วิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมันยากจัง
เชฟ เชฟ
เฮ้ยดูดูไอ้เหี้ย
เชฟเชฟมันไล่หลังเว้ยขึ้นไปข้างบนเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไปข้างบนละพ่อมึงไอ้เหี้ย เออถ่ายไปใส่โง่ เฮ้ยเฮ้ยฟึบ
จับ ไอ้เชฟ
เฮ้ย
กูถามจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
กากขนาดนี้แล้ว มันจะไปมีกูไม่ผ่านเลย
โอ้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 ขอบคุณครับพี่ ผมไอ้กูได้เหี้ยผมเหี้ยอะไรล่ะ กูจะเรียกมึงว่าอานิกี้
แล้วด่านกบมันเล่นยังไงวะเนี่ย
นี่คืออะไรเนี่ย
มันต้องโดดเด้งดึงเด้งดึงขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวนะมันว่า bronze ไออะไรนะ browse browse on the thumb
เล่นอย่าง ยากไอ้เชฟ
ก็มันจะต้องโดดไปโดดมาเหรอ
เออโดดแบบเป็น step อ่ะ ให้ลงแบบเป๊ะๆอะ
อ๋อเป๊ะๆ
เป๊ะๆเป็นไหม เออเป๊ะๆอ่ะ
เป็นครับ มา
โอ้ดูดูดูว่าสุดท้ายมันจะเข้าไปยังไง
ทางเกียเลยนะ ให้พอมึงเล่นเถอะ
<laughs> โอ้โหเอาที่แค่7 squad เอง
เฮ้ยปู
โอ๊ย
เฮ้ยเออโดดได้โดดได้อยู่โดดได้อยู่ เฮ้ยเออ เฮ้ยตกน้ำกูตกน้ำ
ไปละ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
วิ่งเอาละกูไม่สนละ
เออ เฮ้ย กูว่าวิ่งไปไวกว่าแล้วเนี่ย
<laughs>
มันมีไอ้ เด้งดึงนี่มาทำไมเนี่ย เฮ้ยเออนี่ไง
ให้มันโอ้
ด
ให้มีไอ้เด้งูดึงให้มันยากขึ้นไงู
ด ดู
ไอ้เชี่ยมันขึ้นไอ้ลูกโป่งเหี้ยนี่ยังไงเนี่ย
ดู ดูเอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ กูหัวโขก
อ๋อ รู้ละรู้ละรู้วิธีการใช้ลูกโป่งละ
เอาคนรู้แล้ว เฮ้ยเออ
รู้ละ
เออไอ้เหี้ยมันเมื่อไหร่มึงจะผ่านสักทีเนี่ย
โอ้ โอ้
เฮ้ย
แล้วกูอยู่ไหน
เฮ้ย เออ เฮ้ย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 มีคนผ่านแล้วเจมีคนผ่านแล้วเจมีคนผ่านแล้วห้าสควอตไอ้เจ
บ้า
เฮ้ยเออ
เฮ้ยอย่าบอกว่ามีคนผ่านไปถึง4 squad แล้วอะ
ห้าสกอร์แล้วต่างหากไอ้สิไอ้เจเจชิบหายละเจชิบหายละ มึงผ่านกันได้ยังไงบอกกูทีกูจะอยู่ด้านล่างอยู่เลยเนี่ย
เชฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอเทคนิคขอเทคนิค
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม อืม ฟึบ ฟึบ
เฮ้ยผ่านกันยังไงผ่านกันยังไง
เฮ้ยผ่านยังไงอ่ะ เฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อมึงตายอ่ะ
ไม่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 ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ ไออือหือ
เชฟมาแล้ว
มันผ่านยังไงอ่ะไอ้เชี่ยดิ เฮ้ย
ไอเชฟกูมาละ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 
เฮ้ย เฮ้ยยังไงอะทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยตกนานจังตกนานจัง
เออ เฮ้ยเออ เฮ้ยมันยังไงอืม
เฮ้ยกูมาแล้วเชฟกูมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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  อ๋อ
เอ้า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 กูตก
เฮ้ยมันปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วเจเจเจฮะ
เชฟกูตกไป เชฟ เชฟกูจะผ่านแล้วเว้ยกูเกือบผ่านแล้วกูเกือบผ่านแล้วคือกูเกือบผ่านกูเกือบผ่านแล้วกูเกือบผ่านแล้วไอ้เหี้ยกูออกเลย
เอ้ยจบ เฮ้ย ทำไม อ้าว โถ่เอ้ย
กูเกือบผ่านเว้ยแต่กูไม่รู้ว่ามีให้โดดอีกจัมป์หนึ่งไอ้เหี้ย โคุย
น่าดีใจมากเลยนะ
ขอเจออีกสักรอบดิกูเล่นเป็นแล้วเว้ยกูเล่นเป็นแล้วเว้ยกูเล่นเป็นแล้วเว้ยกูเล่นเป็นแล้วกูเล่นเป็นแล้ว
ไอ้พวกที่ผ่านเนี่ย เออ คือมันต้องกะจังหวะแบบดีจัดๆอ่ะ มันจะไม่เจอแล้วเว้ยโอกาสเจอคือ10%
รู้ได้ไง
ไม่รู้หรอกกูใช้ใจดูเอา
ใจดู
จูได
จูได
เอ้ย
อีฮีโร่
อย่านะอย่าทำให้ฉันได้กลับไปดูอีกรอบนึงนะ
ดูไม่จบ
กูดูจบแล้วเว้ย
แล้วไง
ทุกคนโดนเอ็กโซเดียป่าตาย
ไอ้ควาย
ไป เย่ โอ้โอ้ โอ้โอ้เออกูตกรูกูตกรู เชี่ยเบียดกูหาพ่อกูอยู่เดคอน
มาละ มาละมาละ
โอ้ยเบียดกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เฮ้ยเอ้ยอื้อหือ โอ้สวัสดีเจตกไปซะ อ้าวกูตกตามไปด้วยเลย
ไม่เห็นเก่งเลยวะเชฟ
เฮ้ยเออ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 
อ๋อแล้วกูคือแบบ กูจะผ่านตรงนั้นแล้วกูไปตกตรงนั้นได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ไอ้เจ้ย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแหลกเหรอ
โอ้ยกูจะผ่านแล้ว
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ มันทำไมกันไม่มาสักที
เฮ้ยโอ้ กู
ไอ้เจ้าทางมันอาถรรพ์ใช่ไหมเลย
กูจะผ่านอยู่แล้ว กูจะผ่านอยู่แล้วเว้ยกูจะผ่านอยู่แล้วเว้ยกูจะผ่าน
กูก็จะผ่านอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย
ที่15แล้วเว้ยเชฟ
เฮ้ยเออ
อ๋อไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ยกูจุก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 กูจุจูจู
โอ้โอ้
ทำไมกัน เนี่ยฮะ
เชฟ20แล้ว
มันเป็นเอ้ยกูเด้งเด้งเบบี้เด้ง
เชฟ22 แล้วเว้ย
เออ 22
โอ้ลงรัวรัวอะไร
เฮ้ย นี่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 ดูไว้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 ดูเออ <laughs> มันจะผ่านมันอะไรสักทีวะเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่ก็ชนจังเลยมันเป็นเฮียอะไรเนี่ย เอ้า โดดตกตายเอง what the fuck เฮ้ยเฮ้ยเออ
อ๋อ
เจกูโดดตกตายดีกว่า
ถ้ามันไม่ลง
ไอ้เฮียเอ้ย
<laughs> ไอ้ควาย ดูนะดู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 
โดดอย่างสง่างาม
<laughs> ออก
Exit ครับ
ไอ้มันเสียเวลาไอ้ตรงที่มันหมุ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 นเนี่ย
เออ ไอ้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสีชมพูชมพูนั่นแน่ ถ้ามันไม่มีไอ้สามเหลี่ยมสีชมพูอีกสักสองอันแล้วก็ กูผ่านไปนานแล้วเว้ย
กูอยากกินข้าวห่อไข่ว่ะเชฟมันรสชาติเป็นไงวะ
แต่กูทำให้
ทำเป็นเหรอ
ไม่เป็นหรอก
มันเป็นแบบไข่
มันจะเป็นไข่ทรงเครื่องอ่ะ
ด้านนอกแบบมันเออเออแบบไข่มันแบบจะพูดไงว่าแบบมันทำยากนะเว้ย
อืมนั่นแหละมันจะต้องแบบ
ทำไปทำมากลายเป็นไข่เจียวไอ้เหี้ย
<laughs> กลายเป็นไข่คนซะแทนเลย
ก็แบบรอบนอกมันจะแบบ จะแห้งๆอ่ะแต่
คือมันจะต้องควบคุมความร้อนอ่ะ
ด้านในมันจะ เออด้านในมันจะแบบเป็นข้นๆอ่ะ อ๋อ ร้อน
งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องผ่านให้ได้ก่อนเฮ้ยเจกูอยู่หลังมึงเจกูอยู่หลังมึง
ร้อน <chuckles> อยู่หลังกูได้ไม่นานหรอกเว้ย
นานมาก ปุ๊บปุ๊บปิ้ว
อุ๊ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเออเออยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะกูเก่งมากอ่ะกูเก่งมากอ่ะ
โอ้กูนี่หล่น เชฟมึงดูนี่นะ
ไหนไหนดูอะไรฮะเฮ้ยไอ้เจกูตามไปด้วยเจกูตามไปด้วย ฟึบ
โอ้โหสูงมาก
พองดิงดิดิง
<laughs> หัวชั่วหัวโขงหัวโขงไป เอาหล่นไปเลย นี่อะไรดิ
เฮ้ยมึงดูไอ้สีชมพูดิดิ
<laughs> ไอ้สีชมพูเลย ว่า
อ้าวไหนดูสิ ผ่านไหมจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
บ้าอะ
โอ้ยทะลุผ่าน อ้าว เดี๋ยวตั้ง14 วิ
<laughs>
เอาลงไปข้างล่างแล้ว
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่พวกนี้กระจอกพวกนี้กระจอก ได้มีหัวฮอทดอกด้วยอ๋อ ไอ้กูหิวข้าวนะเนี่ย
ไม่เห็นหิวเลย